To understand how our touch can cause explosions. Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold but in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could ties. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
โอ้โห Ford จี ที ครับ นี่นะครับ ที่สุดของโลกสองคันครับ มาจอดนี้นะฮะ ดูครับ มีมีไฟรถตำรวจด้วยนะฮะ มีรถตู้แว้นๆมานะโอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห
Rise, part of my size, trying to make sense of it all comprised. Yeah, eyes, eyes, in these skies. I was stuck feeling paralyzed, but I'm up now. We all too late to fall. Now I let them all. Never look down when there's risk involved.
เอาละครับวันนี้ก็มีอีเวนต์หลายอันนะฮะเดี๋ยวตามไปดูกันไปเบนลี่เลยนะ
Music keeps me on and on. You got the feeling.
มันจะมีรถปกติเราเจอแต่รถลิมูซีนนะครับ แต่นี่คือลิมูซีนกระบะครับ อะไรวะครับ <laughs> ลิมูซีนกระบะนะ <laughs> แปลกเหลือเกินนะสำหรับคันนี้เป็นคาดิแลกนะฮะครับมากับขบวนซุปเปอร์คาร์นะครับ ตอนนี้ก็มาออกตัวกันนิดๆหน่อยๆ ได้ยินเสียงเครื่องเบิ้ลๆกันนะ นี่ครับ ห้าเจ็ดศูนย์ บอกเลยว่าคันนั้นไม่เดิมนะไม่เดิม โอ้โหเสียงท่อนี่ <laughs> นะ ดังดังพอสมควรครับ เมื่อกี้กดเบิ้ลๆแต่บอกเลยว่า เครื่องของ Mac วี แปด เนี่ย นี่ นี่ ก็มี Supra ครับ คนนี้มาด้วยกันนะฮะ มอไซค์กับรถคันนี้ หรือว่าเป็นผู้หญิงสาย biker นะ <laughs> คนนี้ก็มีมาเซอร์มาเซอร์ตินะครับ โอ้โห มีมีรถตู้แว้นๆมานะโอ้โห ฉุนครับฉุนบอกว่ารถตู้บังนะ เฮฮาครับเฮฮา คุณลุงคนนี้แกฮาครับ ซัดซัด พอเป็นพิธีโอ้โห บอกเลยว่า ซัดกันนิดนิดนะฮะเออสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Corvette นะฮะ เห็นไหมครับมีกล้องนี่คือกล้องที่แทนกระจกหลังเลยนะฮะโอ้โห มีมายกล้อนี้ด้วยนะฮะ สำหรับจักรยานโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห เอาเอาเอาเกือบเกือบเกือบล้มนะ อย่ามาอยู่ใกล้ผมนะ เดี๋ยวเสี่ยงครับโอ้สายจักรยานเยอะเหลือเกินนะโอ้โห เรียกว่ามากันเต็มเต็ม นี่ก็มาถึงแล้วนะฮะ เขาก็จัดฝั่งรถญี่ปุ่นมาตรงนี้นะฮะ สุดท้ายแล้วก็มาอยู่ข้างผมที่เป็นรถยุโรปนะ เพราะฉะนั้นคือผมก็อยู่กึ่งกลางนะฮะระหว่างที่อยู่ระหว่างญี่ปุ่นกับยุโรปนะฮะแต่ว่ายุโรปเอ่อทางทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่ามีทางอเมริกันมาด้วยนะฮะก็น่าจะค่อนข้างเต็มลานอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ฝั่งนู้นก็ จริงๆผมถ่ายค่อนข้าง เอ่อ ครบละฝั่งนู้นนะฮะมีตัว เก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตัวพวกเก้าเก้าสอง มีอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะ Cayman จี ที โฟร์ หรือเปล่านะฮะแล้วก็มีพวก Carrera มีอะไรพวกนี้ ซุปเปอร์คาร์ก็อยู่ไกลจากฝั่ง <laughs> อยู่ด้านนู้นหน่อยนะฮะ อันข้างๆผมนี่เป็นอังกฤษนะฮะอังกฤษคล้ายๆผมเลยนะฮะผมก็อังกฤษอันนี้เป็นตัว Lotus Evora จี ที นะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ pb Supercar ครับผมภาพแล้ววันนี้ก็เรียกว่ามาบุกลานจอดแต่ลานจอดที่เนี่ยเนี่ยเรียกว่าโคตรโหดนะฮะเพราะว่ามีซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เมื่อกี้ผมวิ่งตามมานะฮะขอเปิดคลิปก่อนนะฮะแต่เดี๋ยวพาไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างโหดแค่ไหนสุดแค่ไหนเรียกว่าการันตีความโหดมากๆเลยนะฮะ เอ ทเวล Super Fast ครับโอ้โห เสียงนุ่มๆนะฮะสำหรับคันนี้ โอ้โห Super Fast ครับโอ้โห เท่ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม จริงๆอยากพาแฟนมาดูหน่อยเดี๋ยวกลับไปก่อนนี่ F ford gt โคตรบ้านะฮะ น่าเป็นรถไฟฟ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ จะบอกเลยว่า ลูกศิษย์อะผมไม่รู้จักเลยอะ แต่ดูแบบไฟแบบโคตรเท่ครับคือเป็น prototype นะครับรถคันนี้นะฮะบอกว่า อ่าสร้างอ่าออกแบบที่แคลิฟอร์เนีย ผลิตที่อ่าอาริโซนานะฮะรถอเมริกันชัวร์ป้าบนะฮะโอ้โหนี่นะฮะ เอฟ แปด ครับนะฮะตัว เอฟ แปด ตัวนี้นะฮะ มี Ford จี ที นะครับโอ้โหเรียกว่าโคตรสวยครับ คันนี้ไม่มีไม่ต้องมี stripe ไม่มีอะไรนะฮะ Ford จี ที นะครับ คันนี้ อันนี้เป็นเอ่อตัว นะเฮ้ย เฮ้ย คันนี้ผมว่าโคตรโหดอะ ขอดูก่อน คือ นี่คือ เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นตัวแบบว่าเปิดประทุนเลยอะ Testarossa ผมไม่เคยเห็นตัวเปิดประทุนเลย ไม่รู้ว่ามันมันคืออะไรอะคือแบบโคตรเท่อะ มีตัวประทุนด้วยเหรอ ปกติเคยเห็นแต่แบบตัวตัวหลังคาปิดนะฮะ หลังคาแข็ง หรือว่าโคตรโหดอะ ขายไว้เก็บไว้ โอ้โห มีเปิดประทุนได้ด้วยนะฮะ นี่นะครับเป็น Aston Martin ดี บี สิบเอ็ด นะฮะ มีโห มีเยอะมากนะฮะ นี่นะครับอ่า หกร้อย แอล ที นะฮะ โอ้โห นี่นะครับ ที่สุดของโลก สอง คันครับ มาจอดนี้นะฮะ mclaren p1 แล้วก็ Ferrari เอฟ ห้าสิบ mclaren p1 เอฟ ห้าสิบ เอฟ ห้าสิบ อีกคัน Countach โอ้โห ผมไม่รู้จะพูดไง mclaren p1 โหโคตรที่สุดของโลกครับ เมื่อกี้ถ่ายขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ mclaren p1 นะครับ บอกเลยว่าที่สุดของโลกนะครับ มีแค่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คันทั่วโลกนะฮะ แล้วก็นี่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครับ เป็นยุคเดียวกับตัว พวก LaFerrari พวก เก้าหนึ่งแปด Spider นะครับ เป็น ไฮเปอร์คาร์ Holy Trinity นะฮะหนึ่งในหนึ่งใน Holy Trinity ครับ ที่สุดของโลกจริงนะฮะสำหรับตัว mclaren p1 นะฮะเดี๋ยวผมพา โคตรตื่นเต้นครับ คือนี่คือที่สุดของโลกนะฮะที่ได้มาเจอครับ เพราะว่าการที่เห็น พี วัน เนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะ มาจอดอยู่นี้ได้นะฮะ อยู่ข้างหน้า แต่ที่โหดนะฮะ เอฟ ห้าสิบ ก็มาจอดนะครับ มีเรียกว่าน้อยผลิตใกล้เคียงกันมากๆนะฮะสองคันนี้สำหรับ เอฟ ห้าสิบ สามร้อยยี่สิบห้า คันทั่วโลกนะฮะ แล้วก็คันนี้นะฮะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คันครับ วี สิบสอง ของทาง Ferrari นะครับ รถคันนี้นะฮะ เปิดประทุนได้ทุกคันครับ บางคันฮะเป็นหลังคาแข็ง บางคันเป็นหลังคาผ้าใบนะครับ เรียกว่าที่สุดทั้งคู่นะฮะ คันนี้ไฮเปอร์คาร์ยุคประมาณปี สองพันสิบ หน่อยๆนะฮะ คันนี้ไฮเปอร์คาร์ยุคประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กว่านะฮะสำหรับตัว เอฟ ห้าสิบ นะฮะ ที่สุดของโลกสองคัน คือผมผมไม่รู้จะพูดอะไร คือพูดไม่พูดเหมือนจะพูดไม่ออก แต่ว่าคือได้แต่บ่นๆมาเรื่อยฮะ เกียร์ manual นะฮะ แน่นอนครับทาง Ferrari เอฟ ห้าสิบ นะฮะ เอฟ ห้าสิบ เนี่ยบอกเลยนะฮะว่าเรียกว่าเรียบง่ายนะฮะ มีมีอะไรบ้าง <laughs> ผมพูดเหมือนเหมือนเหมือนเดิมนะฮะ มีแอร์ครับ มีเกียร์ มีพวงมาลัย พอแล้วครับ อยู่แค่นี้แหละฮะ เพราะว่ามันคือรถไฮเปอร์คาร์นะครับ เป็นรถ ที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เรียกว่าเพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เป็นความสวยงามด้วยนะฮะ สมัยแบบเท่าไหร่ เกือบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบปลายๆอ่ะ รถยังแบบสวยกริบเลยอะดูสีครับโหโคตรเนียนนะด้านหน้าของ เอฟ ห้าสิบ นะฮะ นี่นะครับมีช่องนี้ด้วยนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของทางตัว เอฟ ห้าสิบ นะครับมีช่องนะฮะแล้วก็มีตัว radiator นะครับอยู่ด้านหน้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะฮะ อ่าแล้วก็มี คือด้านหน้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของทาง เอฟ ห้าสิบ มีความสวยงามเรียกว่าสวยที่สุดอะผมว่าเป็น Ferrari Hypercar ที่สวยที่สุดรุ่นหนึ่งเลยคือแบบโคตรสวยยันปัจจุบัน นะครับอ่าแต่ว่าด้านหลังเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันคล้ายกับ Ferrari รุ่นรุ่นซุปเปอร์คาร์แต่ว่าผมว่า มันคือรถที่แบบลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งนะฮะ wing หลังนะครับเรียกว่าอันเบิ่มเลยนะฮะ นี่ พี วัน นะครับ ดูไฟหน้าของ พี วัน นี่คล้ายกับพวกตัว หกห้าศูนย์ เอส มากแต่ว่า สิ่งที่ผมชอบนะ มีช่องเหมือนกันเลยสองคันนี้นะครับ เอฟ ห้าสิบ กับ พี วัน นะฮะ พี วัน นี่ก็ตัวใช้เครื่องเครื่องเหมือน McLaren ปกติเลย Twin Turbo Charge วี แปด นะครับแล้วก็แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นมีมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะฮะสำหรับตัว mclaren p วัน นะฮะ เอฟ ห้าสิบ ในคันนะครับ โคตรโหดนะฮะอันนี้ผมว่าน่า ship มาไกลเหมือนกันเจ้าของนี่บางคนก็บอกมาทั้ง ทางอาหรับหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเจ้าของนี่เป็นใครแต่ว่ามีคนบอกนะว่ามาทางอาหรับบางคนก็บอกว่าเป็นเศรษฐีจากทางอเมริกาแต่ว่าเป็นลูกครึ่งอันนี้ผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า โคตรโหด mclaren p วัน เอฟ ห้าสิบ มาจอดตรงนี้นะฮะไม่พอนะครับด้านโน้นฮะมี Lamborghini Countach S นะฮะ เรียกว่าโคตรหายากครับแต่ Countach S ไม่พอนะฮะเพราะว่า <laughs> ผมไม่เห็นฮะ Ferrari เอฟ สี่สิบ ก็มีนะฮะ เอฟ ห้าสิบ ก็จอดอยู่นี่นะครับเรียกว่าโคตรครบครับมีหมดเลยนะฮะ Ferrari เอฟ ห้าสิบ มีสองคันนะครับคันนี้นะฮะ คันนู้นคันนี้ผมว่าผมน่าจะรู้จักอะน่าเป็น เอฟ ห้าสิบ คันแรกที่ผลิตเลยป่ะ เบอร์ เอฟ ห้าสิบ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใช่ครับ คันนี้นะฮะเอ่อ เป็นเอ่อเจ้าของใช้ ไอ จี ว่า เดนิส อโคยาคิงนะฮะนี่คือ Ferrari เอฟ ห้าสิบ นะครับคันคันแรกของโลกนะฮะ นี่ครับเบอร์หนึ่งเลยนะฮะมีหลังคาเป็นหลังคาผ้าใบนะครับสำหรับคันนี้คันนี้เพิ่งมาถึงเลยนะฮะน่าจะมาถึงเมื่อวานเลยแล้วก็มาจอดนี้เลยนะฮะเพื่อโชว์กันเลยนะครับนี่ครับ Countach S นะฮะโคตรที่สุดครับโอ้โหสวยมากๆเลยนะฮะสำหรับตัว Countach S นะฮะด้านโน้นนะครับมี Ferrari เอฟ สี่สิบ นะฮะ เป็นผลิตเยอะหน่อยนะครับเป็น วี แปด ตัวเทอร์โบนะฮะสำหรับตัว Ferrari เอฟ สี่สิบ นะฮะ สิ่งที่มีเอกลักษณ์ที่เหมือนกันนะฮะคือตัว wing หลังนะครับของทาง เอฟ ห้าสิบ เนี่ย เป็นแนวเดียวกับตัว เอฟ สี่สิบ เลยนะฮะ ที่สุดในโลกจริงๆครับมุมนี้ผมบอกเลยฮะว่าที่ผมไปมอนเทเรย์ ก็ไม่เคยเจออะแต่ว่าไม่เคยเจอแบบ พร้อมกันแบบตัวโหดเยอะขนาดนี้ นี่คือโคตรที่สุด Countach S ตื่นเต้นมากเลยนะฮะ นี่ฮะบอกเลยว่าเป็นการรวมตัวไฮเปอร์คาร์ซูเปอร์คาร์ที่แบบโคตร คือต่อให้แบบไม่ได้มีเป็นร้อยคันอะแต่ว่านี่คือแบบโคตรเยอะครับ เยอะมากๆ นี่ฮะ เอฟ ห้าสิบ คันแรกที่ผลิตที่แบบอ่าขายนะฮะคันแรกของโลกครับ เบอร์หนึ่งเลยนะฮะ Countach S ดูครับ <laughs> มีมีไฟรถตำรวจด้วยนะฮะ โคตรเท่ครับสำหรับ Countach S นะฮะ ด้านโน้นนะครับ มี Ferrari เอฟ สี่สิบ ด้วยนะฮะ พูดซ้ำไปซ้ำมา แต่ว่านี่คือโอกาสที่แทบจะหาไม่ได้ในชีวิตเลยดีกว่า ที่จะเจอในลานจอดอย่างนี้นะฮะแต่ละคัน ที่ข้อที่สำคัญเกี่ยวกับ Lamborghini Countach S นะฮะ คือเป็น Lambo รุ่นแรกครับที่ใช้ Scissor Door ครับ นี่คือ ต้นกำเนิดของ Scissor Door นะฮะที่ใช้ตั้งแต่ Countach นะฮะ Diablo Murcielago Aventador นะครับ แล้วก็รถ Lambo รุ่นต่อๆไปผมก็ว่ายังไงก็ต้องใช้นะฮะไอ้นี่ Aston หรือเปล่าเนี่ย ดูไหมดูด้านหลัง เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โคตรโหดครับ Countach เอฟ ห้าสิบ นะฮะ ผมไปด้านโน้นนะฮะ เอฟ สี่สิบ ครับ หนึ่งพันกว่าคันนะฮะที่ผลิตไฮเปอร์คาร์ยุค แปดสิบ กว่า เก้าสิบ นะฮะ นี่คือตัว Ferrari เอฟ สี่สิบ ครับไฮเปอร์คาร์โคตรโหดฮะนี่ก็สาวกคลาสสิกผมถ่ายมาฝากฮะ ไม่รู้เลยครับโรลส์รอยรุ่นอะไรนะฮะ แต่ว่าโคตรเก่าครับ <laughs> อ่า ถ่ายให้นะฮะหกประตูไม้ด้วย อันนี้น่าจะไปเปลี่ยนแปลงมา <laughs> แต่ว่าว่าคลาสสิกโคตรๆครับสำหรับคันนี้ ใครรู้รุ่นอันนี้นะฮะ บอกด้วยนะครับว่า Rolls Royce รุ่นอะไรนะฮะนี่นะครับ <laughs> โอ้โห Ford จี ที ครับคันนี้มาจอดในลานจอดเลยนะ อันนี้ Ford จี ที นะครับ ตัวรุ่นใหม่นะฮะอ่าเป็นตัวล่าสุดตัวนี้นะครับอ่าเป็นเครื่อง วี หก นะฮะ EcoBoost ครับ ใช้เอ่อเรียกว่าเป็นซูเปอร์คาร์ที่ใช้ วี หก ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งหาไม่ง่ายนะฮะสำหรับตัวซูเปอร์คาร์รุ่นใหม่ๆที่จะใช้แค่เครื่อง วี หก แต่ไม่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า แต่ว่าโคตรแรงครับ เรียกว่ารูปร่างหน้าตาอะไรเนี่ย เรียกว่าเกือบระดับไฮเปอร์คาร์แล้วนะ โหดจริง ๆ ครับ สุดจริง ๆ นะสำหรับ Ford จี ที ครับ <laughs> เหมือนกันเลยฮะ ด้านหน้านะครับ มีตรงนี้นะฮะ เป็นช่องเข้าไปนะฮะ คล้ายๆกับตัว พี วัน กับตัว เอฟ ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็โหคันนี้สวยมากเลยนะฮะ เป็นสเปคที่ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ Ford จี ที แต่ละคนเนี่ยอยากใช้สเปคอะไรก็จะไปนะฮะล้อนะครับ ตัวนี้เป็นถ้าผมดูไม่ผิดนะฮะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เป็นเขียนว่า จี ที นะฮะ ไม่มีคนบอกนะฮะว่าเหมือน Mustang จี ที ไม่เหมือนนะครับ Ford จี ที นี่คือโคตรตำนานครับ จริงๆ จี ที เนี่ยมาจาก จี ที แบบแนว จี ที สี่สิบ นะ แต่ว่าเขาไม่สามารถใช้ชื่อเดียวกันได้นะฮะ ก็เลยใช้แค่ Ford จี ที นะคำว่า จี ที นะครับ มีตรงไฟด้วยนะฮะ ไฟหน้าเขียนว่า จี ที Ford จี ที นะครับ เปิดประตูแบบ Butterfly Door นะครับ เปิดปุ๊บอย่างนี้นะฮะ เพื่อนเลือกกันนะครับว่า โอ้โห เอฟ ห้าสิบ ครับ ลงมาแล้วนะ โอ้โห หล่อเลยครับ เรียกว่า เฮ้ย มันคันไหนอีกคันเนี่ย คือเมื่อกี้ผมเห็น เอฟ ห้าสิบ คันหนึ่งแล้วอ่ะ เอ้ย มันมีอีกคันด้วยเหรอ เฮ้ยมี เอฟ ห้าสิบ อีกคันอ่ะโอ้โหไปแล้ว โคตรโหดครับ เฮ้ยนี่มันสามคันเลยอ่ะ เอฟ ห้าสิบ คือนี่คันหนึ่ง ด้านนู้นคันหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปดีกว่านะ Ford จี ที ไว้เจอกันครับคันนี้หรือว่า Ford จี ที เก่าเลือกคันหนึ่งนะฮะผมไปก่อนนะครับ นี่นะโอ้โหบอกเลยว่า นี่นะ เอฟ ห้าสิบ มีคันฮะเมื่อกี้มีด้านนู้นอีกคันนะครับโคตรโหดครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนอยู่ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวผมต้องตามไปหน่อยนะฮะด้านนี้นะฮะก็มี มีเบนลี่ครับ อ่า จี ที ซี นะฮะแล้วว่ามีรถซุปเปอร์คาร์ เยอะแยะครับ แล้วก็ มีซุปเปอร์คาร์มีคันอื่นๆอีกนะฮะ ก็คือมีเบนลี่อ่า Flying Spur ตัวใหม่นะครับจอดอยู่ข้างหน้านี้นะฮะนี่นะฮะมี Flying Spur ตัวใหม่นะครับโอ้โหหล่อๆเลยนะฮะ ด้านนู้นนะครับมีอ่า Testarossa ครับแล้วก็มี เฮ้ยปอร์เช่รุ่นอะไรฮะ ใช่ปอร์เช่ป่ะฮะคุมพลาสติกด้วยนะฮะ โอ้โห รถอะไรเนี่ย โคตรโหดครับเขาเขียนว่าแมคคาเรนด้วยนะ อันนี้ผมไม่รู้เลยครับว่า เป็นรถอะไรโอ้โห ที่สุดครับ แมคคาเรนอะไรเนี่ย โอ้โห สุดๆครับมีปอร์เช่อีกนะฮะแต่ผมต้อง ไม่รู้ว่าลงไปดูได้เปล่านะฮะ ฝั่งโน้นนะครับมี รถอะไรอีกเนี่ยมองไม่เห็นละ <laughs> มีอ่ามีแมคคาเรนนะฮะโอ้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับตัวหายากเลยนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่ง ครับ โคตรหายากครับสำหรับตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู M นะฮะ เอ็ม หนึ่ง ครับนี่คือที่สุดของโลกคันหนึ่งนะฮะสำหรับตัว เอ็ม หนึ่ง นะฮะ Ferrari เอฟ ห้าสิบ นี่ผมไม่เห็นนะว่าไปจอดตรงไหนแล้วอะ นี่คือแบบตัวคลาสสิกแบบเยอะมากครับ เอ็ม หนึ่ง นะฮะนี่นะฮะเป็น Ferrari Testarossa ครับเห็นนะฮะ เด่นชัดครับกระจกมีข้างเดียวนะฮะ เรียกว่ามีอยู่แค่นี้จริงๆฮะโหดมากๆครับสำหรับตัว Testarossa นะฮะเป็นเอกลักษณ์สำคัญฮะก็ Taycan นะฮะ มาจอดกันสองคันไฟฟ้าจากทาง Porsche สี่ประตูครับผม มาเพิ่มเติมนะฮะ Rolls-Royce Ghost ครับเรียกว่าเป็นเจนที่สองนะฮะไฟหน้าเปลี่ยนครับด้านนี้นะฮะเป็นตัว Bentley ครับ อ่า จี ที นะ <laughs> รุ่นคล้ายๆของผมของผมเป็นสี่ประตูฮะรุ่นแบบรุ่นแบบว่าสมัยแรกๆนะฮะอันนี้ จี ที ซี ครับตัวบทรุ่นนะฮะโอ้โห Ford จี ที ครับ แบนๆหล่อๆมาแต่ไกลเลยนะฮะ นุ่มๆ วี หก นะฮะ EcoBoost ครับ ที่สุดครับสำหรับตัว Ford จี ที ฮะ โอ้โห ทุ้มๆครับ สุดๆจริงๆครับที่นี่ ขับ Ford จี ที กันชิวๆเลยนะฮะ โอ้โห สุดๆครับ Ford จี ที F ห้าสิบ กับ คุณทัชมาจอดตรงนี้นะฮะโอ้โหเรียกว่า หล่อๆเท่ๆเลย ดังๆเหลือเกินนะครับ
ตัวนู้นนะฮะเป็น Bentley Bentayga นะครับโอ้โห เรียกว่าหล่อๆเหลือเกินครับสำหรับ Bentayga จอดตรงนี้นะฮะ เป็นตัวนี้น่าจะเครื่อง ดับเบิลยู สิบสอง นะครับ คือ Bentley เนี่ยถนัดเรื่อง สิบสอง สูบ คือเอา หก สูบ สอง ตัวมาวางด้วยกันนะฮะ อันนี้นะ สี่แปดแปด ครับ บอกเลยว่าโหลดเตี้ยด้วยนะฮะ แม็กเท่ๆนะครับสำหรับตัวนี้ อันนี้ wrap แน่นอนนะฮะสำหรับ สี่แปดแปด คันนี้ อาร์ แปด นะฮะ อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่เจอนะฮะ
โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับวันนี้นะฮะ บอกเลยว่าจัดเต็มรถโหดเท่านั้นนะฮะ เอาละ ขึ้นรถก่อนนะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่องของ pb Supercar นะครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอนะครับ ผมภาพ pb Supercar อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับผม